สวัสดีค่ะ มาฟังพยากรณ์อากาศกับนุ้ยนะคะ ประจำวันพุธที่ แปด กุมภาพันธ์ค่ะ พร้อมกับพยากรณ์อากาศล่วงหน้าค่ะ แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปรับฟังข่าวกันนั้น นุ้ยขอขอบคุณข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยาค่ะ และก็ขอกำลังใจจากทุกคนฝากกดถูกใจกดติดตามและแชร์ให้นุ้ยด้วยค่ะ ขอบคุณทุกคนมากค่ะ ฝนฟ้าอากาศวันนี้นะคะ เช้านี้ค่ะ ภาคเหนืออากาศหนาวเย็นกว่าภาคอื่น เนื่องจากลมตะวันตกจากหิมาลัยค่ะ ส่วนภาคอีสานในเช้าวันนี้นะคะ มีฝน ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ จากลมพัดสอบ และที่ภาคอื่นๆในตอนเช้าอากาศกำลังดีค่ะ แต่ช่วงบ่ายอย่าให้พูดเลยนะคะ อากาศจะเริ่มกลับมาร้อนอบอ้าวอีกครั้งค่ะ กับมีฝนได้ สิบเปอร์เซ็นต์ ภาคใต้ฝนลดลงค่ะ คลื่นลมสงบอากาศดีค่ะ ลักษณะอากาศทั่วไปในวันนี้ค่ะ บริเวณความกดอากาศต่ำปกคลุมประเทศไทยตอนบน มีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นค่ะ เข้ามาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออก ภาคกลาง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ซึ่งลักษณะเช่นนี้ค่ะ ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนในตอนกลางวัน และมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่โดยที่ภาคเหนือมีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือมีฝนร้อยละยี่สิบของพื้นที่ ส่วนมากบริเวณจังหวัดบึงกาฬ สกลนคร นครพนม ชัยภูมิ ขอนแก่น กาฬสินธุ์ มหาสารคาม ร้อยเอ็ด มุกดาหาร นครราชสีมา และบุรีรัมย์ค่ะ ภาคกลาง กรุงเทพมหานครและปริมณฑลมีฝนร้อยละสิบของพื้นที่ค่ะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดลพบุรี สระบุรี กาญจนบุรี และราชบุรีค่ะ และที่ภาคตะวันออกก็มีฝนฟ้าคะนองร้อยละสิบของพื้นที่ค่ะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราดค่ะ และขณะที่ลมฝ่ายตะวันตกในระดับบนนะคะ เคลื่อนเข้าปกคลุมภาคเหนือ ก็ยังคงทำให้มีอากาศหนาวเย็นในตอนเช้าค่ะ และที่ภาคใต้ ลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมภาคใต้ มีกำลังอ่อนค่ะ ทำให้ภาคใต้มีฝนน้อย แต่ก็ยังมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งค่ะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาส กระบี่ และสตูลค่ะ ฝนก็จะประมาณร้อยละสิบของพื้นที่ค่ะ และในวันที่ แปด วันนี้นะคะ ถึงวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ความกดอากาศต่ำปกคลุมประเทศไทยตอนบน ประกอบกับมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ พัดนำความชื้นค่ะ เข้าปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่าง ภาคตะวันออก ภาคกลางตอนล่าง รวมทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ทำให้ประเทศไทยตอนบนมีอากาศร้อนในตอนกลางวันค่ะ และก็มีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นได้บางพื้นที่ ขณะที่ลมฝ่ายตะวันตกในระดับบนพัดพาความหนาวเย็นค่ะ จากที่ราบสูงทิเบตและประเทศเมียนมาเข้ามาปกคลุมบริเวณภาคเหนือ ทำให้มีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้าค่ะ อุณหภูมิลดลง หนึ่งถึงสาม องศาเซลเซียส ส่วนลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมภาคใต้มีกำลังอ่อนลงค่ะ ทำให้บริเวณภาคใต้มีฝนลดลง แต่ก็ยังคงมีฝนฟ้าคะนองบางแห่งค่ะ และในวันที่ สิบสี่ถึงสิบเจ็ด กุมภาพันธ์ มวลอากาศเย็นอีกระลอกหนึ่งค่ะ จะแผ่ลงมาปกคลุมภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ทำให้มีอากาศแปรปรวนนะคะ และมีฝนฟ้าคะนองเกิดขึ้นค่ะ บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ภาคกลาง และภาคตะวันออกค่ะ ข้อมูลพยากรณ์อากาศยังมีการเปลี่ยนแปลงได้ค่ะ ขอให้ทุกคนติดตามข้อมูลต่อเนื่องนะคะ จบพยากรณ์อากาศแล้วพบกับนุ้ยได้ใหม่ในคลิปหน้า ขอบคุณทุกคนมากค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย